ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุคนเนาะ เลขนะครับก็ออกไปที่เรียบร้อยนะบ่ถึกนะครับบ่ถึก ตัวเด่นนะครับเด่นสิบหน่วยบนหนึ่ง สอง สามเนาะ หนึ่ง สอง สามบ่คิดว่าหนึ่ง สอง สามสิมานํกันนะครับบ่คิดว่าหนึ่งกับสองสิมานํกันเนาะ อันนี้เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวก็คือเลขแปด นะ ศูนย์นี่ลดไปได้เลขศูนย์นะครับ แต่ว่าไอ้เด่นสิบหน่วยบนหนึ่ง สอง สามระยะยาวของเรานี่ของเรานี่ยังเดินอยู่คือเก่านะครับ วิ่งศูนย์ปิดไปแต่ว่าจับหลักกะผมให้แปดอยู่หลักร้อยเนาะแปด แปดหนึ่งศูนย์แปดสองศูนย์นะครับแปดสามศูนย์ไปสั้นเนาะ เอ่อ ตอนจับก็บ่ได้จับนะครับแปด แปดหนึ่งสองบ่ได้จับเนาะเป็นแปดหนึ่งศูนย์แปดสองศูนย์แปดสามศูนย์ไปสั้นเพราะว่าหนึ่ง สอง สามก็คือสูตรเด่นสิบหน่วยนะ มันมานำกันนะครับเลขหนึ่งกับเลขสองมานำกันเฮาเลยบ่ถือวิ่งบนตัวเดียวคือเลขแปดเนาะ <coughs> เดี๋ยวจังว่ากันนะครับ สูตรเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะ เอ่อ ไอตัวสูตร ไอเลขล่างนะครับเลขล่างลงให้ทั้งเบิดกะ เจ็ดสูตรนะเจ็ดสูตร เด่นที่สุดก็คือสามกับสี่นะผมเขียนไว้นะครับเด่นสุดสาม สี่ก็สี่เป็นศูนย์ สาม หก สาม เจ็ด สามผมว่า แต่ว่าไอ้หก สี่ สี่ หกบ่ได้จับไหมเบิ่งที่ละดวงอันนี้จับให้ที่แรกนะครับจับให้ที่แรก แล้วก็มาจับว่า <coughs> ลูกศูนย์นี่ให้แล้วว่าเด่นสุดสามกับสี่นะสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ที่แรกมันเป็นสูตรพวกนี้เนาะสาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ สอง สาม สี่พอแล้วก็เด่นเด่นสามกับสี่อยู่แล้วพอมาเจอสูตร ล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ก็เลยว่า ให้เด่นสุดก็คือสามกับสี่นะ เด่นสุดนะครับสามกับสี่ ดูนะเวลาจับก็ได้เลขสี่บ่ได้จับให้เนาะศูนย์ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปลงสั้นนะครับเลขหกก็อยู่นี่ก็บ่ได้จับนะ ไอ <coughs> อืมอันนี้ก็ ล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มันได้สามกับสี่เนาะ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเดี๋ยวจังว่ากัน เอ่อ เดี๋ยวเอา วิ่งบนตัวเดียวดีกว่าเนาะวิ่งบนตัวเดียวไปไป พิจารณาก่อนนะครับงวดที่แล้ว ผ่าน นะวิ่งบนตัวเดียว ก็คือวิ่งแปดนะครับได้วิ่งแปดก็ผ่านไปนะครับ อะไรก็จะเป็นแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามพุ่นละว่า <coughs> เทศไปเทศมาผมว่าแปดนาทีอยู่หลักร้อย แต่ยามจับอยู่ดีกับบ่ได้จับเป็นจังซี่ดอกนะ วิ่งบนตัวเดียวมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆ ก็คือนะครับ เห็นอยู่ดอกเนาะผมใช้แสนหลักแสนคูณสามนะได้เถียงกันอยู่ได้ตัวนี้ก็ได้ไอ้แสนคูณสามนี่ สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ได้เลขสี่เอาสี่ไปบวกห้านะครับมันจะได้เก้าก็วิ่งตัวเดียวมันมาหลักร้อยนะออกเก้าศูนย์สามนะครับ สามคูณหนึ่งเท่ากับสามเอาสามไปบวกเก้านะสามบวกเก้าเท่ากับสิบสองมันออกสองเจ็ดสอง อ่าสามคูณหนึ่งอีกวันนี้นะครับสามคูณหนึ่งเท่ากับสามเอาสามไปบวกหน่วยล่างนะครับสามบวกเก้า เท่ากับสิบสองได้เลขสอง อ่างวดต่อไปนะครับสามคูณสองเท่ากับเลขหก เอาหกไปบวกหน่วยล่างนะครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับออกหกศูนย์ห้า นะมันก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ที่เห็นอยู่นะ <coughs> แต่มือเลขออกกะสงสัยสิว่าลืมกันแล้วมั้งเพราะว่าผมไม่ได้ทวนสูตรนี้ให้แต่ผมก็จดของผมไว้อยู่นะ ออกหกศูนย์ห้าเนาะงวดต่อไปก็คือ อ่า สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดไปบวกหลักหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับ เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้เลขสามออกห้าสามศูนย์นะ อ่า สามคูณหนึ่ง เท่ากับเลขสามนะครับ เอาสามไปบวกสอง สามไปบวกหน่วยล่างนะครับสามบวกสองเท่ากับห้ามันออกสี่ห้าสาม นะ คูณเอาเลยนะครับ สามคูณสองเท่ากับเลขหก หกไปบวกหนึ่งก็คือตัวนี้เด้อหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดออกเจ็ดแปดสอง งวดอ่าก้อนหน้านั้นนะครับสามคูณสี่เท่ากับสิบสองได้เลขสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้ามันออกสี่แปดเจ็ดเลขเก้ามันวิ่งลงล่างนะวิ่งลงล่าง งวดบางหนึ่งนี่ที่ว่าได้เถียงกันนะว่ามันบ่แม่นสามคูณสี่เด้อ สามคูณเก้านะผมพยายามเขียนมันเป็นเลขเก้าตอนแรกผมเขียนเป็นเลขสี่แต่ว่าผมอ่าเวลาลงคลิปผมก็ บอกอยู่แล้วว่าเป็นสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ย เจ็ดบวกหนึ่งเนี่ยเจ็ดไปบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปดนะครับมันเป็นวิ่งตัวเดียว ของงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมเขียนผิดเขียนเป็นเลขสี่ที่นี่ผมพยายามเฮ็ดให้มันเป็นเลขเก้าแต่พี่น้องก็เขียนว่าเอ้ยสามคูณสี่ต้องเป็นสิบสองเพิ่นว่า สามคูณเก้านะครับเพราะว่ามันออกเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดนะครับสามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปดเป็นวิ่งตัวเดียวของงวดที่แล้วนะครับ <coughs> ของงวดที่แรกก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่างวดเนี่ย มันบ่มาหลักร้อยนะครับมันมาหลักสิบแล้วไอเนี้ยมันเด่นสิบหน่วยเขาอยู่แล้วไอหนึ่งสองสามเนี่ยสูตรหนึ่งสองสามนี่ก็เป็นสูตรเดินยาว นะ เอ่อ งวดที่แล้วเป็นวิ่งแปดเนาะวิ่งแปดกับโอเคกลับมาเดินเข่าหลักร้อยเข่าบนของมันนะครับเพราะว่ามันออกที่ เอ่อแปดหนึ่งสอง ออกแปดหนึ่งสองก็กลับมา เลขบนของมันนะ เพราะนั้นเขาเดี๋ยวเขาจะใส่ต่อนะครับวิ่งแปด ตัวนี้ เจ็ดก็เข้านะมีงวดเดียวมันลงล่าง งวดก่อนหน้านั้นที่ว่ามันออกเก้าหนึ่งนะ วันนี้นะครับ <coughs> แสนก็คือเลขสามนะเพราะมันออกสามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง เท่ากับ สามคูณสามไปเลยนะครับคูณ นี่สามผมตั้งไว้เรียบร้อยเอาสามคูณสาม สามสองหกสามคูณสามเท่ากับเลขเก้า เก้านะครับได้เลขเก้า เท่ากับเก้า สามคูณสามเท่ากับเก้า เลขเก้าเอาเก้าไปบวกหกเท่ากับ สิบห้า เลขตัวเดียวนะครับ วิ่งบนนะวิ่งบนตัวเดียว วันนี้นะครับ วิ่งห้านะ เบิ่งมันจะมาบ่นะครับ ก็ไปสูตรง่ายๆสูตรเก้านั่นแหละงวดที่แล้วก็ลงนะครับ แสนแสนคูณสาม บวกหน่วยล่างนะครับแสนคูณสามบวกหน่วยล่างง่ายๆนี่ สามคูณหนึ่งเท่ากับสามบวกหลักหน่วยล่างคือเลขเก้ามันบอกได้เท่าไรก็เอาตัวนั้นไปเลยนะครับ สามคูณสองเท่ากับเลขหกเอาหกไปบวกศูนย์เท่ากับหกนะ ประมาณนี้นะครับ สถิติของมันกะ เข้าหลักร้อย หลักร้อยหลักหน่วยหลักหน่วยหลักร้อย หลักสิบเข้าสองงวดแล้วก็ไปหลักร้อยนะครับแล้วก็แลลงล่างก็มาหลักร้อย งวดนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมาที่หลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยพี่น้องก็สิได้เลขแค่สามชุด เพราะว่าเลขสามชุดก็คือ ต้องเอาไปจับกับสูตรหนึ่ง สอง สามนี่นะครับนี่สูตรหนึ่ง สอง สามก็จะได้เป็นเลขอยู่สามชุด นะครับ นี่สูตรที่ได้หนึ่ง สอง สามก็คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเดินยาวๆนะสูตรนี้ ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ได้ห้า หก เจ็ดออกที่เจ็ด สี่ เจ็ด แปดได้หก เจ็ด แปด มันจะติดหลักสิบอยู่นะครับติดหลักสิบหลักหน่วยตลอดนะครับนี่ มันจะมีไปหลักร้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดมันไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันก็ต้องติดคือเก่านะนะ นะครับนี่สูตรนี้ คุณนะมันก็ยาวพอสมควรเนาะ เขาหลักร้อยเขาหลักสิบนำนะครับเขาหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบ มานำกันก็ยังงวดที่ออกหนึ่งสองมาหันละ อ่าหลักร้อยหลักร้อยเขาแค่สองงวดนะครับ แล้วก็ นี่ก็เข้าสิบกับหน่วยของมันนะครับ เข้าหน่วยเข้าสิบ อันนี้ครบร้อยสิบหน่วยแล้วก็เข้าหลักหน่วยหลักสิบนะหลักสิบ จังไดก็ต้องติดหลักสิบหลักหน่วยนะครับไอ้หนึ่งสองสามศูนย์นี่เดี๋ยวจังว่ากัน เอ่อเดี๋ยว เขียนไว้ก่อนนะครับ เป็น วิ่งบน ตัวเดียวนะครับ อ่า หนึ่งทับ สิบทับหกหกนะครับ วิ่งห้า นะ ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับได้เลขตัวเดียวก็คือ เลขห้านะวิ่งห้าไว้ก่อนนะครับเบิ่งมัจิมาบ่ <coughs> อ่าสถิติก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ นะครับ วิ่งห้าก็จะงามอยู่ดอก นะ สูตรหนึ่งสองสามเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันได้ตัวใดนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจึงเจอกันอีกไอ สูตรที่ว่าได้หนึ่งสองสามนี่นะครับนี่ สูตรนี้ เด่นบนนี่เด่นบนสิบหน่วยเขานี่ นะครับ สูตรนี้ก็บ่น่ายากแต่ว่ากะ จะจังว่ากันนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ